สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการถอยจอดเข้าห้างสรรพสินค้านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ ห้างนี้นะครับยังไม่เปิด เพราะอาจจะเปิดตอน สิบโมงเช้า เหตุผลที่ผมมาก่อนเนี่ย เพราะว่าความตั้งใจของผมเลยในคลิปนี้ก็คือว่ามาฝึกถอยจอดเข้าห้าง ในกรณีที่ท่านใดที่ยังถอยจอดเข้าซองเข้าห้างยังไม่ค่อยคล่อง อยากให้มาเช้าก่อนที่ห้างจะเปิดเพราะว่ารถจะน้อยมากเลยนะครับ ก็จะมาเลือกฝึกถอยในช่องที่ยังไม่มีรถนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การถอยได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นนะครับ เราจะถอยจอดช่องไหนนะครับ ให้นึกไว้อย่างนี้ว่าช่องที่เราจะถอยเนี่ยถือว่าเป็นช่องที่สองคือช่องที่ผมวางนะครับ พลาสติกที่เป็นช้อนสีขาวนะครับ วางไว้ทางด้านซ้าย ตอนนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ ช่องนั้นคือช่องที่สองนะครับ และให้ตัวรถทางด้านซ้ายนะครับ ห่างจากเส้นสีเหลืองนะครับ แนวเส้นสีเหลืองนะครับ ก็คือโดยประมาณถ้าเป็นรถที่จอดอยู่นะครับ ก็ประมาณแนวของหน้ารถนะครับ ให้ตัวรถด้านซ้ายโดยประมาณนะครับ ห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ในการที่เราจะตั้งรถขึ้นไปคือพื้นที่ส่วนกลางนะครับ พื้นที่ส่วนกลางคืออะไร พื้นที่ส่วนกลางก็คือพื้นที่ระหว่างเส้นสีเหลืองด้านซ้ายกับเส้นสีเหลืองด้านขวานะครับ ถ้าพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ หรือพื้นที่ช่องตรงกลางตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างนะครับ เราสามารถขยับห่างแนวเส้นสีเหลืองเมตรครึ่งก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยกว้างนะครับ เพราะถ้าตัวรถด้านซ้ายห่างจากแนวเส้นสีเหลืองมากเท่าไหร่นะครับ การถอยหลังเข้าไปจอดก็จะง่าย เพราะว่ามุมในการถอยจะกว้างนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องลองทำดูนะครับอ่ะล่ะนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งนะอ่าเหยียบท้ายสุดนะครับอ่าเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ ดันซ้ายดันขึ้น โอเคครับ ก็ตอนนี้ดูรถคันขาวนิดนึงก่อนนะครับ เอาละก่อนจะขยับรถเดินหน้าไปนะครับ มีมีใครเดินมาไหมครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านขวาไม่มีนะครับ ปลอดภัยนะครับอ่าค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ ค่อยๆยกเท้าซ้ายขึ้นมาอย่างช้าๆครับอ่าค่อยๆนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ รถจะได้ไหลไปอย่างช้าๆค่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินหน้าไป โอเคนะครับ เอาละช่องที่ผมวางช้อนไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือช่องที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนช่องที่สองก็คือช่องที่หนึ่งนะครับ ผมจะนับไล่ตามนี้นะครับนะครับ จะได้มีหลักการเอาไว้นะครับว่าช่องทางด้านซ้ายขอให้นับเป็นช่องแรกก่อนที่ผมวางช้อนไว้คือช่องที่หนึ่งนะครับปล่อยคลัตช์ช้าๆนะครับ เดินหน้าต่อนะครับโอเคนะครับ ช่องที่หนึ่งนะ ช่องที่มีช้อนคือช่องที่สองนะครับนะครับ ให้หัวไหล่ทางด้านซ้ายนะครับ หัวไหล่ทางด้านซ้ายตอนนี้นะครับ ตอนนี้ช่องนี้นะครับคือช่องที่สามนะครับครับ แต่ตอนนี้เป็นรถกระบะนะครับ ให้หัวไหล่ทางด้านซ้าย อยู่กลางช่องที่เท่าไหร่เอ่ยอ้าวครับปล่อยคลัตช์เบาๆนะครับ ช่องที่สี่ขยับอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือหลักการของผมนะครับ ลองดูนะครับลองฝึกวิธีดูอ่าพอกลางช่องที่สี่ปุ๊บหยุดนะครับอ่าหยุดปุ๊บ อ่าก็มองกระจกขวาไม่มีใครนะครับตอนนี้พวงมาลัยตรงนะครับเราจะถอยด้านไหนเอ่ยด้านซ้ายใช่ไหมครับเอาหักพวงมาลัยทางด้านขวาครับหนึ่งรอบครึ่งนะครับนับไปก่อนนะอันนี้หนึ่งรอบนะครับอีกครึ่งหนึ่ง โอเคนี้โดยประมาณนะครับหนึ่งรอบครึ่งนะโอเคครับมองกระจกขวาอีกทีนึงมองข้างหน้าไม่มีครับเราจะถอยด้านซ้ายนะครับเราต้องหักขวานะครับให้หน้ารถเฉียงไปนะครับโอเคครับปล่อยรถช้าๆครับปล่อยคลัตช์ไหลช้าๆแล้วก็มองรถทางขวาด้วยนะครับ โอเคมองรถทางขวานะครับสลับกับมองกระจกซ้ายนะครับโอเคเห็นเห็นหรือยัง เห็นยังเออเห็นเห็นเห็นช้อนที่ครูวางไว้หรือยังอ่านั่นแหละคือได้เห็นไหมขยับไปนิดเดียวได้เลยเห็นไหมขยับไปนิดเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องขยับเยอะเลยโอเคนะครับอ่าพอเมื่อกี้เราหักขวาคืนซ้ายกลับให้ล้อตรงครับ อ่าโอเคนะพอคืนซ้ายเสร็จปุ๊บอ่าเข้าเกียร์ถอยหลังนะเข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่าพอถอยหลังปุ๊บมองกระจกข้างซ้ายมองกระจกข้างขวานะครับเอาหันไปมองข้างหลังนิดนึงครับมีใครเดินอยู่ข้างหลังไหมครับไปนะครับตอนนี้เราจะถอยด้านซ้ายมองซ้ายครับ ถ้าถอยหลังเข้าซองมีหลักการอย่างนี้นะครับก็คือถอยด้านไหนมองด้านนั้นโอเคนะถอยด้านซ้ายมองซ้ายนะครับแต่ก่อนจะมองซ้ายก็ต้องมองทั่วๆนะให้ปลอดภัยนะครับอ่ามองกระจกซ้ายครับ ปล่อยรถไหลช้าๆนะ โอเคปล่อยคลัตช์เบาๆนะครับ โอเคนะแล้วก็ให้ท้ายรถนะครับเข้าไปในช่องที่มีช้อนที่ครูวางอยู่นะครับช่องที่มีช้อนก็คือช่องที่เท่าไหร่เอ่ย
สอง
ที่สองถูกต้องครับให้ชิดเลยนะถ้าห่างเราก็หักเข้าไปอีกครับปล่อยรถไหลช้าๆโอเคนะครับหักเข้าไปนะครับจังหวะนี้เราอาจจะมองขวาอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีรถใครมาไหมอ่าข้างหน้ารถนะครับของเรานะไม่มีรถฝั่งตรงข้ามนะครับก็ข้างหน้าก็จะปลอดภัยนะครับอ่าแล้วก็ถ้าห่างเราก็หักเพิ่มเข้าอีกนะครับอ่าให้ชิดเส้นสีขาวด้านซ้ายไว้นะครับนี่คือถอยหลังเข้าซองนะสถานการณ์แบบนี้คือเหมือนกับเราถอยจอดในห้างนะครับแต่ถ้าในชีวิตประจำวันเส้นสีขาวทางด้านซ้ายนะก็เปรียบเทียบถ้าเป็นบ้านนะ ถ้าเป็นบ้านเส้นสีขาวทางด้านซ้ายก็เปรียบเหมือนกำแพงบ้านด้านซ้ายถ้าบ้านของท่านใดเป็นลักษณะของบ้านทาวน์เฮาส์เส้นสีขาวด้านซ้ายก็เปรียบเสมือนกับกำแพงบ้านด้านซ้ายนะครับแล้วก็หันมามองขวานะ เห็นครับเห็นไหมทางขวามาจะเห็นว่าทางขวามือเนี่ยตัวรถด้านขวาจะค่อนข้างชิดมาทางด้านเส้นสีอะไรครับ
สีขาว
สีขาวด้านขวานะครับเส้นสีขาวด้านขวานะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะเปรียบเทียบนะครับก็คือถ้าเป็นบ้านนะคือกำแพงบ้านด้านขวา นะครับโอเคนะตอนนี้ปล่อยรถไหลไปช้าๆก่อน นะครับให้ตัวรถตั้งตรงนะอ่า อีกนิดนึงครับอีกนิดหนึ่ง อ่าโอเคนะครับตรงยางอ่าตรงเลยนะครับคืนพวงมาลัยกลับครับ ถ้าหักพวงมาลัยไปสุดนะครับหรือหักไปเกินหนึ่งรอบนะครับ เวลาเราคืนนะต้องให้หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมาสองครั้งอ่ะให้หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้จะเห็นว่าทางด้านซ้ายนะครับห่างเลย นะครับแต่ทางด้านขวาชิดใช่ไหมแต่ในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีรถจอดอยู่ซ้ายขวาเพราะว่าเรามากันแต่เช้าเพื่อที่ต้องการมาฝึกแบบที่ยังไม่มีรถจอดนะครับก็ถือว่าปลอดภัยเลยนะครับถ้าณตอนนี้ ท้ายรถเราล้ำเลยเส้นสีขาวเข้าไปก็จะถือว่าอยู่ในช่วงที่ ไม่อันตรายเพราะไม่มีรถจริงๆนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าจะต้องมาฝึกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ชำนาญนะครับถ้าใครยัง ไม่คล่องนะใครยังไม่คล่องถอยเข้าซองยังไม่แม่นนะก็ให้มาเช้าๆนิดนึงนะครับก่อนที่ห้างจะเปิดนะครับ นะครับช่องที่เราจะถอยก็จะโล่งนะครับถ้าถอยแบบผิดพลาดไปล้ำไปที่ช่องอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีรถจอดอยู่จริงๆนะ จะอันตรายได้นะครับโอเคตอนนี้รถชิดขวานะครับอ่าตอนนี้เราถอยหลังไม่ได้เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ นะครับเพื่อขึ้นเพื่อขับรถขึ้นไปตั้งหลักนะครับตอนนี้ชิดขวาใช่ไหมครับดูรถทางขวาก่อนนะ รถขวากำลังมา อ่านะครับเราจะต้องขับรถขึ้นไปตั้งหลักนะครับรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง เขาน่าจะยังไงอ่าโอเคเขาเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวดูรถเขาก่อนนะดูรถเขาก่อนนะครับอ่ามีรถกำลังมานะครับดูรถเขานิดนึง เอาละคราวนี้ตัวรถชิดขวานะครับเข้าเกียร์หนึ่งนะตัวรถชิดขวาต้องหักด้านไหนเอ่ย หักซ้ายวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะขับเดินหน้าให้ตัวรถ อยู่ตรงกลางถูกไหมตอนนี้รถชิดขวานะครับเปรียบเทียบอย่างนี้เส้นสีขาวทางด้านซ้ายถ้ามองไปไกลนะเส้นสีขาวทางด้านซ้ายเนี่ยจะตรง แนวเดียวกันตลอดเลยเส้นสีขาวด้านขวาเส้นสีขาวด้านขวาก็เหมือนกันนะครับเส้นสีขาวด้านขวาก็จะตรง แนวเดียวกันตลอดเลย นะครับแต่เส้นสีขาวด้านซ้ายกับด้านขวาของเรานะครับ ซึ่งเรามองจากกระจกนะค่อนข้างที่จะอาจจะมองยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น ในการขับเดินหน้าขึ้นไปนะครับให้ใช้เส้นสีขาวด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยอ้างอิงเป็นเส้นเดียวแนวเดียวกับเราก็ได้นะครับโอเคนะตอนนี้รถชิด ขวาโอเคแล้วก็หักพวงมาลัยแค่ครึ่งรอบพอครับวิธีการแก้ไขนะหักแค่ครึ่งรอบพอโอเคแล้วเดินหน้านะครับโดยประมาณนะให้ปลายกระโปรงหน้ารถด้านซ้ายนะครับเฉียงขึ้นไป ทางเส้นสีขาวด้านซ้ายนะครับโอเคนะครับค่อยๆปล่อยเบรกนะครับปล่อยเบรกก่อนแล้วค่อยๆปล่อยเบรกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆอ่ะ เห็นนะให้โดยประมาณนะให้ปลายกระโปรงหน้ารถด้านซ้ายนะครับซึ่งอาจจะมองยากนิดนึงนะครับให้ขึ้นไปตรงแนวเส้นสีขาวด้านซ้ายอ่ะพอขึ้นแล้วหยุด โอเคนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราหักซ้ายครึ่งรอบก็คืนขวาครึ่งรอบครับ โอเคนะครึ่งรอบพอนะอ่ะคราวนี้เห็นว่าหน้ารถเอียงไหนเอ่ย เอียงซ้ายนะครับก็ต้องหักขวาครึ่งรอบครับหักขวาครึ่งรอบเพื่อชดเชยกับ ที่หน้ารถเราเอียงซ้ายอ่ะปล่อยรถไหลช้าๆนะครับดูรถซ้ายขวาด้วยนะ ปล่อยรถไหลช้านี่คือวิธีการแก้ไขนะครับอันนี้คือสำหรับมือใหม่นะครับอ่าพอพอกลางปุ๊บหยุดอ่าเมื่อกี้หักขวาคืนซ้ายกลับครึ่งรอบครับ อ่าจะเห็นว่านี่ตัวรถอยู่ตรงกลางแล้วนะครับดูกระจกขวานะเห็นไหมตัวรถอยู่ตรงกลางแล้วนี่คือวิธีการแก้ไขแค่นั้นไม่ต้องหักเยอะครับเพราะเอียงนิดเดียวเราก็หักแค่นิดเดียวอ่าคราวนี้เข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่าวางขวาสุดนะครับเอาใหม่ครับไม่ถูกทีเหยียบคลัตช์สุดนะว่างแล้วขวาสุดครับแล้วลงโอเคคราวนี้ถอยหลังนะมองกระจกซ้ายกับมองกระจกขวานะครับแต่ตอนนี้ให้ล้อหลังนะครับล้อหลังนะครับทางด้านซ้ายมองอ้างอิงทางด้านซ้ายไปก่อนนะครับมองทางด้านซ้ายไปก่อนนะให้ล้อหลังด้านซ้ายนะครับทับอยู่บนเส้นสี ขาวทางด้าน หลังนะครับอ่าเสร็จแล้วเหยียบคลัตช์สุดนะครับ เข้าเกียร์ว่างเหยียบคลัตช์สุดนะเข้าเกียร์ว่าง อัดอ่าแล้วก็ดึงเบรกมือการรถไหล อ่าเหตุผลที่ให้ล้อหลังนะครับทับอยู่บนเส้นสีขาวนะครับทับอยู่บนเส้นสีขาวที่อยู่ด้านหลังนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อหนึ่งนะ หน้ารถนะครับจะได้ไม่เลยแนวเส้นสีเหลืองนะครับแล้วก็ท้ายรถของเราก็จะไม่ล้ำเข้าไปด้านหลังมากเกินไป นะครับ อ่านะครับแต่เมื่อกี้นี้เวลาถอยหลังนะอ่าเมื่อกี้เนี่ยครูเห็นว่าข้างหลังเนี่ยไม่มีรถ นะครับครูก็เลยให้น้องภูตะวันเนี่ยเน้นมองทางด้าน ซ้ายไว้เพื่อให้ล้อหลังทับเส้นสีลาย สีขาวนะครับอ่ะเดี๋ยวดับเครื่องยนต์นะครับอ่ะปิดแอร์นะครับปิดแอร์ อ่ะดับเครื่องยนต์นะ ครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับว่าถอยครั้งนี้แล้วเป็นไงนะ อ่ะโดยประมาณนะโดยประมาณเนี่ยเห็นไหมให้ล้อหลังของเราเห็นไหมให้ล้อหลังของเราเนี่ย ทับเส้นสี ขาว นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อท้ายรถนะครับเพื่อท้ายรถของเรานะ จะได้ไม่ล้ำมาอีกด้านหนึ่งนะครับครับตอนนี้กลางล้อไม่ได้ทับตรงเส้นสีขาวนะเอามาดูข้างหน้านะครับข้างหน้าว่าหน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองไหม เห็นไหมหน้ารถถ้าดูดีๆหน้ารถก็จะไม่เลยเส้นสีเหลืองนะแต่เพียงแต่ว่าหน้ารถของคุณมีกระจังข้างหน้าหน่อยนึงนะครับนี่คือ เวลาถอยจอดนะ ก็จะให้ล้อหลังทับเส้นสีขาวหน้ารถก็จะไม่เลยเส้นสีเหลืองเพราะถ้าหน้ารถเลยเส้นสีเหลืองบางคนถอย ลงไปน้อยหน้ารถเลยเส้นสีเหลืองเนี่ยก็จะกีดขวางใช่ไหมรถผ่านไปผ่านมาเนาะ โอเคนะครับนี่คือการถอยจอดเข้าซองนะครับในกรณีที่ว่าเรามาเช้าหน่อยนึงโอเคนะครับโอเคนะก็ผมขอจบคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ